สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ วันนี้มาแจกสูตรเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วก็มีชุดเน้นให้ด้วยนะครับ ผมแยกบนแยกล่างให้พร้อมนะครับเนาะ งวดที่แล้วเข้าชุดเต็มนะครับ เข้าชุดเต็มเข้าชุดตัดรอบสองนะครับชุดห้าหางนี่หลุด
โอ้ตัดรอบสอง
ครับ ชุดห้าหางคือหลุดนะครับ ส่วนมากจะ มาบนนะครับ มาบน ก็ยังยกตัวอย่างให้ดูอันนี้แหละครับ ผม งวดเมื่อกี้ก็เข้าหกหนึ่ง หกหนึ่งกับสี่สาม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้เก็บไว้ดูครับ เก็บไว้ดู ก็มี หลายอาจารย์นะครับ ท่านก็ทักมาบอกว่าสูตรนี้โอ้ยแม่นเข้าตลอดนะครับ ท่านก็ทักมาเนาะก็ไป ประยุกต์กับสูตรของท่านเองนะครับผม
เอาไปประยุกต์เอาไปดูเองนะครับ
ใช่ ใครมีเลขวิ่งที่แม่นๆก็มาประกบใส่ชุดนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นบนนะครับ
ครับ คือหาตัวจับอยู่ในนี้เลย
นี่นะครับ หาตัวจับอยู่ในนี้นะครับ อืม ผมก็มีหลายอาจารย์หลายสูตรเนาะมาตัดนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ ผมเป็นชุดสองตัวบนตลอดชีพนะครับผม ส่วนวันนี้ก็จะเป็น ชุดตัดนะครับ แล้วก็จะมีชุด
อืม
หลักร้อยมาให้นะครับ
อืมมีหลักร้อยด้วย
หลักร้อยของปู่ที่ว่าส่งลูกเรียนจนจบปริญญาเอกนั่นแหละครับผม
โอ้ครับ
ท่านบอกว่าท่านเข้ามาตลอดนะครับ ผมสำหรับเลขหลักร้อยนะครับ ก็ก็มีเขาขอมากันเยอะนะครับ ว่าตัวไหนนะครับ หลักร้อยของปู่ก็มี ศูนย์กับหนึ่งครับผม
งวดนี้
งวดนี้
งวดนี้มาศูนย์กับหนึ่งหลักร้อยนะครับ
หลักร้อย ครับผม หลักร้อยนะครับผม ส่วนหลักวิ่งที่ผมไปเรียนมาอีกอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็มาหกกับเก้า นะครับ
วิ่งหกกับเก้า
ครับหน่วยสิบนะครับหกกับเก้า นี่ครับผม
หน่วยสิบหกกับเก้า
ครับ เด่น
มาด้วยกันไหมเนี่ย หกกับเก้า
ก็มีโอกาสมาด้วยกันครับ
มีโอกาสใช่ไหมครับ
ครับผมมีโอกาสมาด้วยกันแต่
โอ้เพราะว่ามันเป็นหน่วยทั้งทั้งหน่วยทั้งสิบเนาะ
ครับเพราะว่าสูตรนี้ก็คือว่าปีหนึ่งนี่จะหลุดอยู่แค่สองครั้งนะครับสำหรับเลขติด นะครับ ก็ไปเรียนจากอาจารย์มาหลายๆอาจารย์นะครับ ผมท่านก็สอนมา กองก็ลองไล่ดูหลายๆอาจารย์ ก็งวดนี้ก็มี หกกับเก้านะครับ ผมหน่วยสิบ
หกกับเก้าหน่วยสิบ
ครับส่วนปู ที่ส่งลูกเรียนจบป.เอกนั่นคือได้มาศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งอันนี้เป็นหลักร้อยเลย
นะครับ หลักร้อยครับผมมาตัวหนึ่ง
ไม่เคยหลุดไหมเนี่ย
ยังไม่เคยนะที่ผมทำทำมาสี่ห้างวดนี่คือ มาตลอดนะครับ
คือหลักร้อยนี่ของท่านนี่ไม่ไม่เคยหลุดเลยนะครับ
ไม่เคยหลุดครับผม คือเด่นคือศูนย์
เด่นคือศูนย์วันนี้
ครับ
อ้าว
แต่ว่างวดเมื่อกี้ท่านท่านมาเจ็ดกับแปดเนาะ
ครับ
ท่านเด่นเจ็ดแต่มันมาออกแปดมันมามาหลักร้อยมาแปดนะครับ
เป็น หลักร้อยมาแปดเป็นแปดสี่สามนะ
ใช่ แปดสี่สาม
อันนี้
นะครับ
ครับเท้าความให้ดูเด้อพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ครับเท้าความให้ดูนะครับ
ใช่ วันนี้ผมก็เลยตัดมานะครับตัดมา ให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ เน้นมาให้นะครับ
อันนี้เป็นชุดตัด
ชุดตัดครับแล้วก็
ชุดตัดแต่เป็นชุดเต็มใช่ไหมครับ
ครับผม คือคือเป็นชุดตัดออกมาเลยครับผมสำหรับงวดนี้แล้วก็ตัวเน้นจะมีอยู่ห้าหาง
อืม อืมอ๋อ
นะครับ
ตัวนี้มีห้าหางแต่ตัดมาครบแล้วงวดนี้
ครับ ครบแล้วครบแล้วครับผม
ไม่เหมือนงวดที่แล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวทีมงานพ่อสอเดี๋ยวจะมาไม่ทันก็เลยผมตัดให้ก่อนเลย
โอ้ ครับครับ
ให้ให้ก่อนเลยครับผม
สุดยอด สุดยอดนะพี่น้อง
ใช่ครับ
เอฟ ซี ที่ดูอยู่วันนี้นะได้ชุดเต็มเลยนะครับ
ครับผม ได้ก่อนใครเลยครับผมได้ก่อนใครเลย
ได้ก่อนใครเลย
ครับผมใครได้ดูนี่ถือว่าได้ได้ก่อนเลยครับผม
ถือว่าโชคดีมากๆ
ครับ วิ่งวิ่งหลักร้อยคือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ส่วนวิ่งหลักหน่วยสิบวิ่งหกกับเก้า นะครับ
หลักหน่วยสิบคือหกกับเก้าเนาะ
ครับผมก็เป็นสูตรของที่อาจารย์ท่านให้มาเนาะคุณพ่อ เมืองเพชรนะครับผมที่ท่านให้มานะครับเป็นสูตรสามตัวตลอดชีพแล้วก็มาตัดเป็นสองตัวนะครับ
พ่อเมืองเพชร
แล้วก็ส่วนหลักร้อยก็จะเป็นปู่ ส่งลูกเรียนจบปริญญาเอกนะครับท่านสูตรของท่านคือส่งลูกจนจบปริญญาเอกนะครับผม
ก็ถือว่าสุดยอดนะ
ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
สุดยอด
ยังยังไม่หลุดนะครับสำหรับหลักร้อยของท่านเนาะ
หลักร้อยไม่เคยหลุด
ยังครับยังยังผมก็จะเอาหลักร้อยนะมาใส่บนนะครับผมมาเติมข้างหน้าเอา
ครับ
นะครับพร้อมดูตัวเลขยังครับ
อ่ะอีกแป๊บนึงเอา
อีกแป๊บนึงเนาะ
ยัง
อีกแป๊บนึงครับ
เอา ถามได้นะครับผมถามได้
อืม โอปอ งวดที่แล้วนี่เข้า
เข้าเข้า
เข้า ชุดเต็มหรือว่าชุดตัดแล้ว
ของผมจะตัดอยู่สองรอบนะครับ
ครับ
เข้าชุด อ่ารอบสองชุดชุดเต็มจะเป็นตัวนี้ครับชุดเต็มจะเป็นตัวนี้
อ๋อ อันนี้ชุดชุดใหญ่
อืม
ใช่ชุดใหญ่เลยอันนี้คือชุดตลอดชีพ
ชุดใหญ่ อันนี้สี่สิบกว่าหางใช่ไหมครับเนี่ย
สี่สิบกว่าหางครับแคปไว้ดูครับถ่ายเอกสารไว้ดู
อืม อืม ครับครับ
ขาดหมดแล้วเดี๋ยวผมจะไปเคลือบไว้แล้วครับทีนี้
อืมอืมแคปแคปไว้ดูได้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ
อยู่ในวงกลมนี่คือเป็นตัวที่ออกนะครับ
คือ คือที่ออกมาแล้ว
ออกออกมาแล้วครับแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปออกได้นะครับ
ครับ
ถ้าเรามีเลขวิ่งเด่นๆ เรามาเทียบในนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผมเอาไปเทียบเอาไปเทียบดูนะครับ
อืม
จ้ะ
อย่าเพิ่งว่าหลายหางเนาะ เพราะว่ามันมันก็หลายหางจริงๆแล้วครับผม
อันนี้คือชุดเต็ม
มัน
ค่ะ
แต่มันเป็น
ชุดเต็ม มันชุดเต็ม
ชุดเต็ม ชุดตลอดชีพนะครับ
ครับ
ก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ดูนะครับ
เก็บไว้ดูได้เนาะ
ครับ ก็มีสูตรของอาจารย์มาตัดเรื่อยๆนะครับผม
ครับ ขอดู ขอดูตัวอย่างงวดที่แล้วที่เข้ามีไหมครับอ๋อ
อืมไม่ได้เอามาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เอามานะครับ
ไม่ได้เอามาครับผม ครับ
แต่ว่าทางช่องก็ได้ถ่ายทำไปเป็นชุดแรกเนาะ
ครับเป็นชุดแรก
ชุดตัดเหมือนกัน เป็นชุดตัดเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เป็นชุดเต็ม
หรือ หรือว่าใครไม่ชอบที่ผมตัดเหลือห้าหางก็เอาไปตัดได้นะครับเนาะ
เอาไปตัดได้
ใช่ครับ
อันนี้ส่วนมากจะเป็นสูตรบนหรือสูตรล่างคะ
ส่วนมากเน้นบน
เน้นบน
เน้นไปที่บน
ครับเน้นบนแต่มี
ค่ะ
เอฟ ซี เขาขอมาว่าขอล่างด้วยอ่ะก็ตัดให้เป็นล่างแต่ก็มันก็ไม่แน่มันอาจจะขึ้นบนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
คือเราบอกล่างมันอาจจะขึ้นบนก็ได้
ใช่ครับใช่แต่ที่เน้นๆน่ะมีอยู่ห้าหางนะครับที่เน้นไว้
เน้นเอาไว้เนาะ
ครับผม เน้นไว้มีแค่ห้าหางเท่านั้นนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับเป็น
ครับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าก็เข้ามาอยู่นะตามสถิติเก่าเนาะที่ผมเคยไล่เรียงมาสูตรของคุณพ่อเมืองเพชรนี่ก็เข้าเป็นประจำท่านจนให้สูตรมาไว้ใช้ตลอดส่วนเลขวิ่งหกกับเก้านี่คือ
ครับ
สองปีหนึ่งอ่ะจะหลุดแค่สองครั้ง
ที่ที่นำมาเสนองวดนี้นะหกกับเก้า
ใช่มันมันมีอยู่มันตัวเล็กแต่ว่า มันจะมองไม่เห็นผมเรียบเรียงไว้อยู่มันมันตัวเล็กนะครับ
ครับครับ ได้ได้ที่ที่คือโอปอไว้จับมาให้แล้วนะครับมีหกกับเก้าเป็นเลขวิ่งสำหรับงวดนี้
ใช่ ครับ ครับ ครั้งครั้งที่แล้วได้ได้แปด ได้สองได้สาม แปดสามสองอะไรเนี่ยนะครับมันมันเข้าทั้งแปด
ก็มาทั้งมาทั้งแปดมาทั้งสาม
ครับใช่รอบนี้มาหกหกเก้า แต่ผมมันมันซ้ำกันเนาะ
มันซ้ำกัน
ผมก็เลยเอาแค่หกกับเก้ามา
เอาแค่หกกับเก้าถือว่าสุดยอด
ครับ ครับ ก็ไปเรียนอาศัยเรียนมานะครับผมท่านก็สอนนะครับ
ครับครับ
เอาโอปอขอดูหน่อยครับ
เอาตอนนี้ขอดูตัวเลขครับ
โอเคนี่นะครับ
เอาเตรียมแคปเตรียมจดเลยนะ
แคปไว้จดไว้นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาตรงๆก็ได้ครับเอาไปทาง
หลักสูตร
เอาอันนี้ก่อนเนาะ
โน้นก่อนนะครับ ครับ
สามารถมา
สูตรเต็ม
ได้ได้
บนล่างได้นะครับส่วนมากเน้นบนนะส่วนมากเน้นบน
เอาแคปได้พี่น้อง
ล่างจะขึ้นบนมากกว่า
มันมักจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ แต่งวดเมื่อกี้มันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
เดี๋ยวรอเตรียมแคปเตรียมจดนะ
ครับ ในสีเหลืองๆก็คือห้าหางนี่คือเน้นนะครับ
คือเน้นให้แล้ว
ครับหลายๆหางเหลือแค่ห้าหางนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะหลายๆเหลือห้าหางก็ไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอามาอีกนิดนึงเอาหยุดจึกก่อนนะครับ
วิ่งศูนย์
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เตรียมแคปเลยนะครับ อืมอ๋อเดี๋ยวเห็นหมดหรือยัง โอ้มันตัวน้อยจิ๋ม เอฟซีจะ
ล่างจะขึ้นบนนะครับ
ครับล่างมักจะขึ้นบนนะครับ
ค่ะดูเป็นแนวทางนะคะ
ครับ
มักนำค่อยตามเด้อค่ะ
ตัดออกมาแล้วคือห้าหาง
เหลือห้าหางครับ
เก้าหนึ่งหกห้า
ไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับเพราะมันเยอะนะครับ
หกเก้าศูนย์เก้า
มันเยอะนะครับ
ครับ
ห้าหนึ่ง
เอา ตามนี้นะครับก็ขอบคุณโอปอครับขอบัคุณ
ครับผมคร บขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณเสี่ย
โอปอ
ผม
โอปอค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นแนวทางนะครับ